วันนี้มี สองเรื่องหลักๆนะ เรื่องสัพเพธัมมาอนัตตากับสัพเพสังขารา อนัตตา แล้วก็เรื่องอ่า วิญญาณ นะ ถ้า คุย อันใดอันหนึ่งยาวไปก็เดี๋ยวเตือนอีกอันด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวลืมอีกอันหนึ่ง นะมีสองอัน ให้ดูวันนี้ก่อน <coughs> วันก่อนเรา วันก่อนให้ดูนั่นแล้วใช่ไหมเรื่อง สัพเพสังขารา อนัตตามีใน สยามรัฐใช่ไหม มีในสยามรัฐ <coughs> นั้นการบอกว่าสัพเพสังขาราอนัตตาไม่มีเนี่ย ก็ไม่ใช่มี แล้วก็สัพเพธัมมาอนัตตาก็มีด้วยติดกันเลย แต่ทีนี้พอไปดูของ <laughs> ประเทศอื่น ในนั้นน่ะเขาก็มีมี มีหมายเหตุอยู่ นะ ว่า <coughs> ในที่อื่นเนี่ย จะพบว่าเป็น อนิจจัง แต่ น้ำหนักเนี่ย เอ่อ เป็นแบบสองกลุ่มอีกนะ กลุ่มหนึ่ง อนิจจัง กลุ่มหนึ่ง อนัตตา กลุ่มอนัตตาเนี่ยจะมีของขอม ซึ่งก็ได้ความเก่านะ เพราะว่าในยุคก่อนเนี่ยขอมรุ่งเรือง และขอมรุ่งเรืองมานาน นะ ความน่าเชื่อถือก็สูงอีก นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ฝั่งอนัตตาเนี่ยก็ มีในของ โรมันสคริปต์พม่า <laughs> คู่ชกสูสี นะมีในศรีลังกา มีในวิปัสสนารีเสิร์ชของอินเดีย นะ มีในตัวหลักๆเด่นๆหลายๆอัน ซึ่งเด่นๆคือโรมันสคริปต์พม่าที่ในพระสูตรเรื่องอายุนรกลำดับชั้นของนรกเนี่ยไม่ผิด แม่นนะ <coughs> ก็จะให้ดูนะ อันนี้เป็นโรมันสคริปต์พม่า ในพระสูตรเดียวกันเนี่ย นะ ที่ฉบับของ สยามรัฐเนี่ยซึ่งมีอยู่พระสูตรเดียวเลย ที่เป็น สัพเพธัมมาสัพเพสังขาราอนัตตาแล้วก็สัพเพธัมมาอนัตตา แต่ในเนี้ย <coughs> โรมันสคริปต์พม่าจะเป็น อ่า อ่า สัพเบสังขาราอนิจจา สัพเบธัมมาอนัตตาติ อันนี้ ของพม่า ไปดูของอินเดียวิปัสสนารีเสิร์ช อินเดียก็ สัพเบสังขารา นะ อนิจจานะสัพเบธัมมาธัมมาอนัตตาติ ตรงกัน ของลาว นะ สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตรงกันอีก นะ ของฉบับ มหาเถรสมาคมเฉลิมพระเกียรติ ปีสองห้าสี่เก้าแต่อันนี้ต้องถามว่าเขาเอามาจากไหนรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาเอามาจากของพม่าเหมือนกัน ก็อยู่กลุ่มเดียวกัน นะ พูดถึงก็เอามาเทียบไม่ได้ รู้สึกจะเป็นสังคายนาครั้งที่หกของพม่าหรือไงนะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าอันนี้ไปเช็คอีกทีคิดว่าใช่นะ เห็นท่านโต้แจ้งให้ทราบ เขาก็สัพเพ สังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ บาลีของมหาจุฬาเนี่ยรู้สึกจะใช้อันเดียวกับของเถรสมาคมก็ จะ อันนี้จะก๊อปปี้กันมา ส่วนของฉบับหลวงเอ่อสยามรัฐของเรา สยามรัฐของเราสัพเพ สังขาราอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เกือบจะเหลือ คนเดียวซะแล้ว <laughs> ที่เป็นอนัตตา พอดีไปได้พวกขอมมา มีขอมเป็นพวกนะ <laughs> นะ สรุปว่าคงอ่านไม่ออก แต่เขาแกะมาแล้วว่าเป็น สัพเพสังขาราอนัตตาแล้วก็สัพเพธัมมาอนัตตาติ นะ <coughs> ก็เลยมีมีขอมเป็นเพื่อนอยู่คนเดียว นะก็ไปดูสิงหนอีก อ่าตอนนี้เรามีข้อมูลเยอะ <laughs> มีข้อมูลเยอะอันนี้สิงหน สิงหนนี่ก็เป็นอ่า อนิจจังอีกเหมือนกัน ใช่สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ <coughs> เป็นพวกเดียวกับของพม่า นะ นะ หมดละสรุปอนัตตาพวกน้อยสุด พวกน้อยสุด นะ แต่ท่านี้ ถามว่ามีปัญหาไหม ไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวเนี้ยมันโยงยึดกันหมดมันเป็นข้อธรรมที่โยงยึดกัน อนิจจังทุกขังอนัตตามันโยงยึดมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมทั้งหมด ดังนั้นจะเป็นอะไรก็ไม่มีปัญหา เพราะประเด็นที่เอาขึ้นมาตรงนี้เพื่อกำลังไปเปรียบเทียบกับ สิ่งที่เป็น อสังคตะ <coughs> เพราะปัญหาเราเคยเราเคยเอ่อ เอาอนัตตาเนี่ย ไปไปใช้กับอสังคตะ ซึ่งเหมือนมันโดดข้าม โดดข้ามข้อธรรมไปเลย นะเพราะในนั้นเนี่ยมันไม่มีปฏิจจสมุปปนธรรมแบบนี้ไม่มีการอาศัยกันเกิดแบบนี้ และฝั่งสังคตะเท่านั้นเนี่ยที่มีการอาศัยกันเกิดขึ้นเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมไปเรื่อยๆ นะ ดังนั้นถึง สองกลุ่มนี้ ไม่เหมือนกันในประเด็นนี้ซึ่งมีอยู่พระสูตรเดียวเท่านั้น นะ ก็ อาตมาก็มองว่ายังไม่เป็นปัญหาอะไร เนื่องจากว่าถึงแม้เขาจะเป็นอนิจจังยังไงเขาก็ต้องเป็นอนัตตา นะ อ่า เอ่อแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสตรงนี้อีกในส่วนของ เราเนี่ยอย่างโยมดูก่อนสัพเพสังขาราอนัตตาเนี่ย พระองค์ก็ตรัสว่าสังขาราอนัตตา เพราะสังขาราเนี่ยก็เป็นพหูพจน์อยู่แล้ว นะ เป็นพหูพจน์อยู่แล้ว ดังนั้นสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาพระองค์ก็ก็ยืนยันอยู่แล้วตรงนี้ ดังนั้นถึงแม้ตรงนี้จะเป็นอนิจจังตรงนี้ก็ยืนยันความเป็นอนัตตาอยู่ดีใช่ไหม แต่ตรงสัพเพเนี่ยขึ้นมาเพื่อรวมอะไร รูปังเวทนาสัญญาวิญญาณ เพราะเป็นสังคตธรรม ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ทั้งสิ้น เนี่ย แล้วมันเป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ทั้งสิ้นก็เลย สัพเพตัวเนี้ยทั้งทั้งที่ตัวนี้ก็เป็นพหูพจน์อยู่แล้วทำไม ต้องตอกย้ำซ้ำ อ่า อาตมาว่าที่ซ้อนกันเนี่ยเพื่อรวมเอาทั้งรูปเวทนาสัญญาแล้วก็วิญญาณเนี่ยเข้ามาทั้งหมด ว่ามันคือ สังคตธรรม เพราะสังคตธรรมเนี่ยถูกโยงเข้าไปว่ามันคือขันธ์ห้า ด้วยคุณสมบัติที่เหมือนกันสามอันคืออุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติทิฏฐสารยตนะปัญญายติ ใช่ไหม พระสูตรหนึ่งบอกคุณสมบัติของสังคตะว่ามีสามอย่าง พระสูตรหนึ่งบอกว่าคุณสมบัติสามอย่างคืออุปาโทวโยทิฏฐสะเนี่ยบัญญัติขึ้นเพื่อหมวดธรรมอะไรตรัสกับพระอานนท์คือบัญญัติเพื่อขันธ์ห้าดังนั้นขันธ์ห้าก็คือสังคตธรรม เพราะคุณสมบัติสามอย่างเหมือนกัน อืมอย่างนี้ นั้นข้อธรรมนี้ก็โยงยึดกันหมด ถ้าไม่มีเกิดก็ไม่มีเสื่อม นะไม่มีเสื่อมก็ไม่มีดับ นะ <coughs> ดังนั้นถึงแม้จะเป็น อนิจจัง ถ้าสมมุติว่าเป็นอนิจจัง ธรรมะนี้ก็ต้องเป็นธรรมะฝ่ายเกิด เพราะมีความเสื่อมมีความไม่เที่ยง เหตุปัจจัยต้องมาจากเกิด อืม ก็โยงยึดกันอย่างนี้เพราะถ้าไม่เกิดจะเอาอะไรมาเสื่อม ไม่มีอะไรเสื่อม ต้องเกิดก่อน และถ้าเป็นธรรมะฝ่ายเกิดจะต้องอยู่ในสังคตธรรม ไม่อยู่ในอสังคตะ นี่ ดังนั้นยังไงตรงเนี้ยถึงแม้จะเป็นอนิจจังอนิจจาก็เอาไปใช้กับตรงโน้นไม่ได้ เอาไปใช้กับฝั่งอสังคตะไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นอนัตตาก็เอาไปใช้กับฝั่งอสังคตะไม่ได้อยู่ดี นะ ดังนั้นตรงนี้ก็ ก็เลยมองว่าไม่เป็นปัญหาแม้ว่าจะเป็นอนิจจาหรือว่าเป็นอนัตตาก็ตาม นะ เพราะเป็นธรรมะที่โยงยึดกัน เป็นเหตุปัจจัยซึ่งกันและกัน